สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้รวยแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หนึ่งตุลาคมคุณผู้ชมค่ะตรูจะลาลาไหมไม่ลาแต่ตรูจะรวยแน่ๆคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ
ไม่ลา เอ อ
อยากมีบ้านอยากมีรถยนต์อยากเป็นเศรษฐีฝันได้ฝันเอาไว้ เย็นนี้ความฝันคุณอาจจะเป็นจริงค่ะ อาจจะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ แต่ถ้าใครที่แบบนั่งก็แล้วนอนก็แล้วตัวเลขยังไม่ปรากฏเอางี้ดีกว่า
อืม
เอาตัวเลขจากคนบันเทิงมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ตลกดังรุ่นใหญ่พี่เท่งเถิดเทิงค่ะ แล้วก็พี่โหน่ง ชะชะช่านะคะล่าสุดถือโอกาสเดินทางไปที่อำเภออู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะ แกก็ไปขอพรขอโชคลาภที่อุทยานปู่ฤาษีนารอดค่ะ ที่นี่นะ หลายคนบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนบันเทิงเนี่ยมาไหว้ขอพรกันเยอะมากค่ะ หลังจากที่ไหว้เสร็จก็จะจุดประทัดกันปุ้งปั้งเลย เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เลขที่ได้ก็ขึ้นอยู่ตามหน้าจอแล้วนะคุณผู้ชมดูแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะนี
อืม โอ้โห เลขส่วยมาเลยค่ะ
นะคะ ไปต่อกันเลยกับลูกทุ่งสายมูค่ะ พี่ดอกแคร์ท็อปไลน์กันบ้างดีกว่า ล่าสุดแกก็ควงเพื่อนสนิทแกไปไหว้ขอพรศาลแม่ตะเคียนที่วัดหลังวัดเกาะนะฮะเออ คุณพี่ดอกแคร์ก็เล่าให้ฟังว่าเธอเดินทางผ่านตรงเนี้ยบ่อยๆเลย แต่ไม่มีโอกาสได้แวะสักที คราวนี้ก็เลยขอขอโอกาสมาขอพรแม่ตะเคียนค่ะ
อืม
ที่สำคัญค่ะชาวบ้านละแวกนี้นะเขาได้รับโชคกันบ่อยเลย หลังจากไหว้เสร็จปุ๊บจุดธูปขอโชคค่ะ แล้วเลขที่ได้ก็คือ น
มาดูพร้อี่มกันหน้าจอเลย
นะ สว่างรุ่งเรืองสะท้อนความมืดเออนะคะ
โอ้โห เลขเบิ้ลก็มี
ปิดท้ายกันกับนางเอกลิเกหน้าหวานกันบ้างดีกว่า พี่แจ๊คน้องปอยลูกท่าเรือไง
อืม
เพิ่งผ่านวันเกิดมาคุณผู้ชม ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะ น้องเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง แต่ความสวยความจึ้งความปังมันเลิศจริงๆ
อืม
และด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยเป็นสาวสายบุญ วันคล้ายวันเกิดก็เลยไปทำบุญค่ะ ไปที่อาสมฤาษีเนนนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ก่อนกลับค่ะเจ้าตัวก็ขอโชคลาภจากพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธมาด้วย
อืม
จุดธูปมงคลนะ เลขที่ได้ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ ก็ขอให้เป็นวันเกิดของน้องที่มีความสุขสุดๆไปเลยนะจ๊ะ
โอ้โห ชุดตัวเลขคล้ายๆกับของพี่เท่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เป็นว่าวันนี้ สี่โมงเย็นขอทุกคนรว
รวย
ยนะคะ แต่ว่ารวยแล้วอย่าลืมส่งกำลังใจกันค่ะ คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่ภาคเหนือตอนนี้
อืม
หูยฝนตกน้ำท่วม
จริงวันนี้กรุงเทพก็ตกหนักเหมือนกัน
หนักมากนะคะแม่ฮ่องสอนนี่หนักมากค่ะ ดูภาพนะนี่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย
อุ้ยแล้วน้ำท่วมไม่พอน้ำแรงด้วยนะคุณ
คุณลุงเนี่ยไปเฝ้าสวนอยู่เนี่ยเห็นไหมลอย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 ล้อยแบบนี้เลย
โอ ยตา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 ย
โอ้ยรอดชีวิตคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์มันหนักขนาดนี้ค่ะ
โอ้ยเป็นห่วงจังเลย
หลายพื้นที่อุตรดิตถ์ก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ ที่อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ น้ำป่าไหลหลากพัดเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะ ร้อนใจจนพี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ทีมงานกู้ภัยนะคะ พอเขาโทรมาบอกว่าคุณบินมาช่วยหน่อย
อืม
ลงพื้นที่ไปเลยนั่งเรือไปแบบนี้คุณผู้ชมสภาพที่เห็นนี่แหละค่ะเห็นไหมเชอรี่
อืม
น้ำป่าชัดๆเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยสีน้ำตาลขนาดนี้รู้เลยว่ามันล้างหน้าดินมา
น้ำมันข้นคลักมาก เข้าไปลำบากมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ต้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าพื้นที่ถูกตัดไฟ
ตายแล้วมืดมาก
โทรศัพท์สัญญงสัญญาณไม่มีคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยติดค้างอยู่เป็นจำนวนมากละค่ะ แล้วเดินเข้าไปน้ำมันก็เชี่ยวกรากมากค่ะ บางบ้านบางคนเนี่ยไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ช่วงกลางวันค่ะ เลือกสวนไร่นารถยนต์จมมิดหายไปหลายสิบคันเนี่ยบางคนอยู่บนอยู่บนหลังคาเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
อืม
รถเนี่ยมันจมแบบนี้เลยค่ะพี่บินแกต้องนั่งเรือเข้าไปช่วยอพยพคนนะคะมีทั้งผู้ป่วยนอนติดเตียงก็มีนะคนแก่คนเฒ่าลูกเล็กนี่เนี่ยเนี่ยคนนี้นอนติดเตียงอยู่อ่ะพี่บินแกก็เอาอาหารเอายาไปให้นะคะลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยต้องอุ้มพากันหนีน้ำขึ้นด้านบนเนี่ยเนี่ยเด็กเนี่ยค่ะหนีกันออกมาไม่รู้บางคนไม่ได้กินข้าวคุณผู้ชม
ค่ะโอ๊ย เลย ค่ะ อืม
บางคนตกอกตกใจค่ะพอพี่บินช่วยออกมาได้เดี๋ยวให้ดูคุณยายคนนึงเนี่ยคือตัวแกออกมาได้นะคะแต่เป็นห่วงคนแก่คุณปู่อยู่ในบ้านแกก็ร้องห่มร้องไห้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูช็อตนั้นกันค่ะมีคุณยายคนนึงแกร้องไห้เลยอ่ะไปดูภาพเลยค่ะ
น้องอยู่กับปู น้องอยู่กับปูเอาหาไปตรงนั้น บ่หมาไม่ยอมมา ก่อนหมาแล้วก็ห่วง
ไม่เป็นไรรอเรามานี่มานี่แล้ว
จ้าขอบคุณหลายๆทุกคนนะ
น้ำมันมาเร็วอ่ะคุณผู้ชมแล้วคือคุณป้าคนนี้นอนอยู่กับปู่แต่ปู่ไม่ยอมออกมาพี่บินก็บอกเออใจเย็นๆเดี๋ยวแกตามไปช่วยอีกนะคะต้องบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักที่สุดในรอบสี่สิบปีนะคะชาวบ้านบอกไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมาแรงขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ดูสิ
เรารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์มันหายไปเลยอ่ะมันมันเอาขึ้นไม่ทันน่ะเชอรี่นะคะบางบางคันเนี่ยพัดหายไปกับสายน้ำเลยนะคะ
รถจะมิดคันเลยอะ ค่ะ
ด้านพี่บินเองก็ระดมทีมนะคะนำทั้งอุปกรณ์กู้ชีพนะคะที่ช่วยปั๊มหงหายจงหายใจนะรวมไปถึงกู้ภัยมาลงพื้นที่นะคะแล้วก็เตรียมเปิดโรงครัวค่ะทำอาหารแจกจ่ายชาวบ้านแบบเร่งด่วนที่สุดนะคะแล้วก็จะปักหลักคอยดูสถานการณ์จนกว่าน้ำจะลดเนี่ยแหละค่ะล่าสุดคุยกับพี่บินเมื่อช่วงเช้าเมื่อตอนกลางวันเนี่ย
ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างพี่แจ๊ค
กำลังช่วยอยู่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะตอนนี้อุตรดิตถ์แล้วก็เลยไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันหนักมากจริงๆเนี่ย
อ้อ ตายแล้ว
แล้วแล้วมันมีสัตว์เลี้ยงอ่ะเชอรี่วัวควายอะไรอย่างนี้อีกนะคะลำบากนะคะส่งกำลังใจกันตรงนี้ค่ะใครอยากช่วยเหลือก็ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เลยนะคะอืม
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้น้ำลดไวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เอามาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะโบกมือลาอำลาตำแหน่งแล้วไม่ใช่นางงามนะ
อืม ค่ะ
ท่านแม่ทัพภาคหนึ่งค่ะแม่ทัพกุ้งนั่นเองนะอย่างที่ทราบกันว่าเมื่อวานนี้ค่ะท่านก็ปฏิบัติภารกิจทางด้านทหารเป็นวันสุดท้ายแล้วต้องบอกเลยว่าการปลดเกษียณของท่านนี่นะชาวบ้านบริเวณชายแดนรวมไปถึงคนบันเทิงบอกเสียดายเหมือนกันถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ท่านเนี่ยดำรงตำแหน่งต่อรวมไปถึงพี่ยิ่งยงยอดบัวงามด้วยแล้วก็แม่ฮายอาภาพรบอกเลยว่าต้องให้คนนี้จริงๆคือทั้งคู่บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าดูข่าวแล้วใจหายเหมือนกันค่ะแล้วก็เสียดายมากๆเลยที่แม่ทัพกุ้งท่านปลดเกษียณแล้วแม่ฮายบอกว่าใจจริงเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านอยู่ปฏิบัติภารกิจต่ออยากให้ท่านอยู่จนกว่าสถานการณ์ชายแดนมันจะสงบจริงๆค่ะแล้วก็อยากจะขอขอบคุณท่านแม่ทัพกุ้งนะแล้วก็ชื่นชมท่านอีกครั้งผ่านบันเทิงไทยรัฐมาเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าท่านแม่ทัพเนี่ยช่วยปกป้องประเทศชาติปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถจริงๆค่ะแล้วก็เชื่อมั่นเหมือนกันว่าแม่ทัพคนใหม่ค่ะก็จะต้องเก่งเหมือนกับแม่ทัพกุ้งอย่างแน่นอนพร้อมกับขอฝากถึงแม่ทัพคนใหม่เลยว่าขอให้ท่านช่วยจัดการสะสางเหตุการณ์ความไม่สงบนี้ให้จบโดยเร็วนะคะแล้วก็พวกเขาขอจะเป็นแนวหลังคอยส่งกำลังใจส่งเสบียงอาหารไปช่วยเหลือไม่ให้ขาดเลยล่ะและที่สำคัญค่ะจะคอยช่วยรบเหมือนกันอุ้ยตายแล้วแม่ฮายจะไปรบกับเขาได้ยังไงอะไป้ฟังแม่หน่อยจ้ะเอาจริงปะเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อืม โอ
โอ้ยต้องบอกเลยรักเลย
รักท่าน อ่า
รักและศรัทธาในตัวท่านมากเพราะว่าผลงานที่ท่านทำไว้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่านี่แหละ
ใช่ มัน perfect มัน perfect
มัน perfect คือทหารเป็นแนวหน้าด้วยแล้วก็เป็นคือคำว่าแม่ทัพอะท่านรักษาคำว่าแม่ทัพ
ใช่ ใช่
สมบูรณ์ที่สุด
ผมยิ่งยงยอดงามก็ขอบคุณแม่ทัพกุ้งมากที่ท่านได้ดูแลประเทศชาติและประชาชนอย่าง
ค่ะ
สมบูรณ์แบบนะครับไปเช่นเดิม
แล้วพวกเราก็ส่งกำลังใจเนาะคนไทยทุกคนส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับแนวหน้าทุกๆท่านเลยนะคะเพราะว่าเราก็จะเป็นนักรบเหมือนกันแต่ว่าเป็นนักรบโซเชียล
ใช่ครับ ใช่ครับ เออ
ไม่มาเราก็ช่วยกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสู้ไม่ไหวบอกยิ่งยงอย่าวางไม้เป็นแนวหน้าแล้วครับ
ที่ว่าเป็นนักรบโซเชียลด่ามาด่ากลับไม่โกงแน่นอนต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะ
ค่ะ เออ